สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับนี่เราสู่ช่องเปียโรนะครับผมมาครับผมวันนี้ตู้กาชาตู้ใหม่ของอีเวนต์ว่ายน้ำมาแล้วนะครับขอไปที่หายไปหลายวันนะครับพอดีว่าเล่น ID ลูกค้าซะเมามันเลยครับจนไม่ได้เล่นตัว ID ตัวเองครับ ตั้งแต่อีเวนต์เข้ามานี่คือ ID ตัวเองไม่ได้แตะเลยครับผมก็คือจนตู้2มาแล้วเนี่ยผมเพิ่งจะได้เล่น ID ตัวเองนะครับ <laughs> ถ้ายังไงก็อ่ะขอไปที่หายไปหลายวันก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาจัดแล้วครับสำหรับเปิดกาชาตู้ของ melusine นะครับว่ายน้ำนะครับที่ผมจะเปิดนะมันมี3ตู้นะครับนี่ครับก็คือตู้โอเบรอนตู้แคสโตเรียเบอร์เซอร์เกอร์ใช่ไหมครับแล้วก็ตู้ melusine เนาะซึ่งผมอะเล็ง melusine มาเพราะว่าแบบเอ้ยสวยว่ะแล้วไอเนี่ยตัวเนี้ยไอมิโกเคลเนี่ยใช่ไหมครับคูเคสมิโกเคลใช่ไหมก็น่ารักด้วยนะอะไรเงี้ยก็น่าสนใจดีนะส่วนตู้นี้ผมก็สนใจคุโระนะ คืออาร์เทเรียแคตเตอร์นี่คือแบบว่าดูยังไงยังไงอยู่นะครับแต่จริงๆอ่ะเป้าหมายหลักของผมคือโอเบรอนครับสำหรับ ID นี้นะโอเบรอน ก็เนี่ยว่าจะเปิดตู้ของ melusine เนี่ย60 เม็ดละกันแล้วก็ตั๋วอีกสัก10ใบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไงก็ได้หรือไม่ได้อะไรเนี่ยก็เดี๋ยวมาเปิดต่อที่โอเบรอนนะครับคือตอนเนี้ยผมด้วยความที่ว่าแบบไม่ได้มีเวลาเล่นมากอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้เก็บเพชรที่ดองไว้นะครับมันมีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนละกันเปิดกาชาก่อนละกันนะเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วมาทำคลิปเปิดกาชาหน่อยละกันอะไรแบบนั้นนะครับอ่ะมาเราอย่ามามัวพูดเลยเราเปิดเลยละกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดด้วยการใช้ตั๋ว5ใบก่อนละกันเป็นแบบว่า เปิดประเด็นก่อนเปิดประเด็นไปก่อนไป นะเปิดประเด็นไปแบบวงลุ้งมาเลยได้ไหมโอ้โหมาถึงไอ้ซีแบบว่า ไม่ใช่แล้วซีแบบ ไม่เกี่ยวอะไรกับอีเวนต์นะฮะ ต่อไปโอ้ก็ยังเป็น CE อ่ะอันนี้ CE อีเวนต์3ดาวนะฮะ ไปต่อใบที่3วงลุ้งมาได้ไหม <laughs> วงลุ้งและลูเลตอะไรเงี้ยโอ้จบเลยนะฮะแบบนั้น ไอ้แต่จริงๆผมยังไม่ได้ดูเลยนะว่าตัวใหม่เนี่ยคลาสอะไรบ้างผมจำได้แค่รูเลอร์ใช่ไหม melusine รูเลอร์แล้วก็บาเกสอาร์เชอร์นะครับส่วนมิโกเคลนี่พีเทนเดอร์นะถ้าจำไม่ผิดนะ มาอ่ะ เปิดใบที่5แล้วเดี๋ยวไปเปิด30เมตรมาดูกันว่า30เมตรจะได้หรือเปล่าใบที่5ก็ยังเงียบๆอยู่ นะครับยังเป็น CE เป็น C 4ดาวมาแล้วนะฮะ โอเค ไม่รู้จะเล่นอีเวนต์หรือเปล่าเนี่ยเอา C มาก่อนแล้วกันมาเปิด30เมตรไปเลยแล้วกันไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็เปิดไปแล้ว ขอแบบว่า สีทองมาเลย รูเลอร์ <laughs> โอ้โห ยังไม่หือไม่อือ นี่ถ้าสมมุติว่าเปิดบทแล้วไม่ได้อะไรเลย นี่คือแบบโหโคตรเกลือ นี่คือผลของการตอบแทนที่กลับมาเล่นเกมนี้เหรอเนี่ย <laughs> โอ้ยฟรีอีเวนต์นะครับ เฮ้ย โอ้โห อย่างเท่ มา โอ้ยไรเดอร์ ยังไม่มีอะไรเลย เมื่อกี้ CE 4ดาวโผล่มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอื่นนอกจากนี้หรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้เงียบมาก เงียบกริบ เงียบกริบ C 4ดาวเอียนออกมา2ใบ C 3ดาวใบหนึ่ง เซอร์แวนยังไม่ออก มาหน่อยวะ มาหน่อยได้ไหม โอ้ยังไม่มีอะไร ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน <laughs> ยังแบบว่า ยังนิ่งอยู่ โอ้ยแลนเซอร์ สีทองมาหน่อย เอ้ยแบบว่าให้กูได้ลุ้นได้ไหม <laughs> เปิดกาชานี่แบบให้กูได้ลุ้นหน่อย นี่มันไม่ได้ลุ้นอะไรเลยเนี่ย โอ้โห ว่าขอสักนิดสักหน่อย เซอร์แวน โอ้ย assassin สงสัยจะเกลือนะแพ็กนี้ เท่าที่ดู เงียบมาก เฮ้ย สีทองมา เฮ้ย รูเลอร์ เอ้า เดี๋ยวบอกเกลือ โอเค มาได้แล้ว melusine รูเลอร์ ยังไม่รู้ว่าเก่งหรือไม่เก่งนะครับ แต่ว่าตัวออกแบบน่ารักดีครับ อยากได้นะครับ แต่ว่าสีดาวไม่ออกเลยหรอ อยากได้บากิส อยากได้อีกตัวหนึ่งด้วยอ่ะ อยากได้บาบัญชีอ่ะ ออกมา อุ้ยอุ้ยกระตุก กระตุก อุ้ย กระตุก กระตุก กระตุกจัด อุ้ย melusine มากระตุกจัด <laughs>
ついに時間が私たちに追いついたね。サーバント、ルーラー、
จัดไป รูเลอร์นะครับ
ジ
melusine รูเลอร์
召喚と聞いて飛んできちゃった。
ยังไม่รู้เลยว่าเก่งไม่เก่งเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าต้องเปิด
の要請も兼ねて
NP เท่าไหร่
二人には
นะฮะ
間に合
โอเค อ๋อ melusine อย่างเท่ มีผ้าปิดปากด้วยนะฮะ โอเค มาได้แล้วหนึ่งตัว อ่ะ ต่อ อย่างที่บอกไปว่าเปิด 60 เม็ดตู้นี้นะฮะ และตู้โอเบรอนค่อยว่ากัน เฮ้ย นี่มัน ชื่ออะไรวะ สกิฮิเมะเนี่ย ชื่ออะไรวะ ผมลืมชื่อ ชื่ออะไรวะ อาร์คิไทเอิร์ธอะ เอาเควส <laughs> จำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนาน จำไม่ได้แล้ว มา ตั๋วยังเงียบนะครับ ตั๋วยังเงียบอยู่ เอ๊ะ เมื่อกี้ตั๋วผมเปิดไปเท่าไหร่แล้ววะ มันครบ10ยังอ่ะ เดี๋ยว ตู้นี้ โอเค อีก2ใบ เงียบกริบนะครับ สีดาวไม่โผล่เลยเหรอ อ่ะ 30 เมตรนี้นะครับ ไป ต่อตู้นี้ เมื่อกี้ CE เอา quest ออกมานี่ พูดถึงผมทำเกมสกิฮิเมะครับ ไหนๆก็เปิดกาชาแล้วระหว่างรอดูกาชาแล้วกันนะ ก็ เกมสกิฮิเมะที่มันหยุดนิ่งไปเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่อยากหยุดหรอกครับ แต่ว่า พอดีว่าคอมผมเครื่องปัจจุบันเนี่ย มันเอาไปเปลี่ยน Windows มา แล้วทีนี้คือแบบ มัน save มันหายไปด้วยอะครับ แล้วคือผมก็เล่นไปไกลพอสมควรแล้วล่ะ แล้วไอ้ที่อัดไว้เนี่ย มันก็เหมือนกับหายไปด้วยอะไรเงี้ยนะ ก็เลยแบบ จะ คือเริ่มใหม่มันแบบ โอ้โห มันเริ่มไกลมากไง แบบใช้เวลาเป็นสิบสิบชั่วโมงครับ กว่าจะถึงปัจจุบันที่อยู่ในคลิปอะซึ่งผมแบบ โอ้โห ขี้เกียจเลยอะแบบ โอ้โห แล้วมัน skip ไม่ได้ไง ผมก็เลยแบบว่า อ่ะ นิ่งไว้วันที่5แล้วกัน จบแบบ เลือกเส้นทางวันที่5ด้วยอะไรงี้นะ ก็เดี๋ยวถ้าจะมาต่อเนี่ย เดี๋ยวรอตอน PlayStation น่ะเขาเอาที่มันแปลอังกฤษอะแบบ Official มาแล้วกันนะครับ ตอนนั้นเดี๋ยวผม จะกลับมาแปลต่อแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขอหยุดไว้ที่ตรงนั้นก่อน เพราะว่า save มันหายครับผมทำอะไรไม่ได้เลย มันแบบว่า มันไม่มีอะไรเลยตอนนี้กาชาเนี่ย เอาตรงนะ คือมันกากมากเลยอะมันไม่มีอะไรเลยตอนนี้ <laughs> 30 เม็ดนี้อะไรวะเนี่ย เอ้ย ตัวอื่นไม่มาเลยเหรอ ว่ายน้ำมาไม่มาเลยเหรอ 4ดาวอ่ะ ขอร้องเลย ขอร้องเลย แบบสีทองสีดาวมาหน่อยก็ได้ เซอร์แวนว่ายน้ำเนี่ย ก็แหละ เพราะงั้นคนที่ติดตามซีรีส์สกิฮิเมะเนี่ยก็รอหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าผมก็รอให้ใน PlayStation มันมาแล้วเดี๋ยวไปซื้อ Official ไอ้นั้นแล้วกันนะครับ ตอนนี้เหมือนจะยังไม่มานะ เดี๋ยวไปรอตอนนั้นแล้วกัน จริงๆ PlayStation นี่ก็มีนี่มาแล้วด้วยนะ ไออะไรวะ ไออาโอโกะมันชื่อเกมอะไรวะ Witch of the Holy Night อะครับ ไอ มาโฮสไคโนโยรุอะครับ ก็มีแล้วด้วยนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็หนักพอสมควรและอันนี้ก็หนักเหมือนกันครับ กาชาเนี่ย โอ้โห ได้4ดาวล้วนเลยนะครับ เซอร์แวนไม่มี โอเค ตู้นี้ ผมยังอยากได้ตัวสีดาวอยู่ เดี๋ยวอาจจะแบบเก็บเพชรเพื่อนแล้วมาเปิดนะครับ ส่วนยังมีงานอีกอย่างหนึ่ง ID นี้ผมต้องการโอเบรอนนะครับ เพราะงั้นมา เราจะเปิดเหมือนเดิมคือ 10 ตั๋วแล้วก็ 60 เม็ดนะครับ ถ้าไม่ได้โอเบรอนเดี๋ยวผมไปหาเก็บเพชรเพิ่ม เพราะโอเบรอนนี่มันต้องมีจริงๆ ID ที่มันไม่มีโอเบรอนมันเหมือนขาดอะไรบางอย่าง แล้วผมมีแบบ โคยันสกายาแล้วด้วย เพราะงั้นโอเบรอนต้องมาเป็นคู่กัน เพื่อความนัวนะฮะ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว ไป ยังไม่มีอะไรนะจ๊ะ ใบที่3นะฮะ ในตู้นี้ ก็ยังเกลืออยู่ ใบที่4ก็ยังเกลือ ใบที่5โอเค เดี๋ยวพอหมดใบนี้เราไปเปิด30เม็ดกันครับ โอเค ไม่มีอะไรเลย <laughs> 5ใบไม่มีอะไรเลย มาต่อ ตู้นี้ ไป จะมาหรือเปล่า โอเบรอน ขอแบบว่าวงลุ้งเฮเฮดังๆหน่อยอะไรอย่างงี้ เป็นพรีเทนเดอร์มาเลย อย่างเท่การ์ด ได้ไหม <laughs> โอ้โห ซีใบนี้น่าจะปลด ได้จะปลดแล้วมั้ง เมื่อกี้ โอ้โห ตู้นี้เหมือนจะเกลือหรือเปล่าเนี่ย เซียโอ <laughs> โอ้ย มาบ่อยจังอะ ซีใบนี้ปลดแล้วเนี่ย ขอแบบวงรุ้งมาได้ไหมวงรุ้งเลย อยากเห็นวงรุ้งว่ะ โอ้โห เงียบมาก เซโอไม่ยอมมองเราเลยครับ <laughs> เอ้ย โอ้ มึงได้3อันเลยนะ 3ใบเลยอะ ตู้นี้ ไอ้เกินเปิดครั้งเนี้ย โอ้โห อย่างเกลือ เฮ้ย เฮ้ย สีทองปะเนี่ย โอ้ ไม่สีทองเลย โอ้ย หนักแล้ว หนักแล้ว อันนี้หนักแล้ว <laughs> ตู้นี้ได้แต่ CE เว้ย หนักมาก 3ใบอะ ซีสีดาวอะ หนักมากครับ <laughs> โอเค มาเปิดตั๋วอีก5ใบ เราก็จะหมดงบนะฮะ ในการเปิดกาชาครั้งนี้ เฮ้ย โอ้โห ใบเดียวกันเลยอะไรวะเนี่ย กา CE 3ดาว เอ้ย โอ้โห 4-5 ดาวมาว่ะ ทำไม servant แต่ละคนนี่มันมีซิกแพคกันหมดเลยว่าพอใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ย คือแบบหุ่นฟิตมากเลยใช่ไหม แบบว่าไม่มีแบบซีซ่าซิกแพคบ้างเหรอ แบบว่าแบบไม่ซิกแพคแบบว่าชุดว่ายน้ำแบบถอดเสื้ออะไร อยากเห็นพุงอะ มีไหม แต่ สีทองมา Pretender Pretender นะครับ โอ้ย ทริสตันใช่ไหมเนี่ย เอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแล้ว เอ๊ะเอาตรงนะตัวนี้นี่คือออกมาโทรผม2รอบไปแล้ว คือไอดีสำรองผมเปิดนอกรอบไปนะครับ เปิดตู้ melusine อะออกเป็นอาร์เชอร์ผมก็นึกว่าบาเกส เอ้าโอไลออนเนี่ยอาร์เทมิสเนี่ยมา ไอ้ยังตามมาอีกเหรอเนี่ย <laughs> ไอดีนี้ โอ้เปิดตู้มีทริสตันเนี่ยยังตามมาอีกเหรอเนี่ย โอ้ตายแล้ว ตายแล้วอาร์เทมิสทำไมตามอะไรขนาดนี้อะ โอเคมา30 วิสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะ ไป let's go ได้ปะเนี่ย อะไรวะเนี่ย คุณผู้ชมครับ 5 ดาว 2 ตัวในการเปิดคลิปนี้ แต่ว่า ทำไมมันแปลกๆวะ <laughs> มันเหมือนไม่สุด ถ้าจะสุดเนี่ยมันต้องครั้งนี้มันต้องได้ว่ะ มันต้องวงลุ้งมาเป็น Pretender ว่ะ ของจริงเลยเนี่ย เงียบ อันนี้แหละ CE แน่นอน ดูทรงละ โอเค ยัง3ดาว วงลุ้งมาหน่อย เนี่ย C 4ดาวแล้วมั้งเนี่ย นั่นไง โอ้โห แล้ว C 4ดาวแบบว่า ไม่ได้ใช้ด้วย ไม่ได้ใช้ในอีเวนต์ด้วย อย่างกากเลย นะฮะ เอาต่อเลยไหม โอเค โอ้โห ออกมาอีกแล้วพ่อหนุ่ม ออกมาเยอะจัง วงลุ้งมาได้ไหม วงลุ้งมานี่คือจบเลย แต่ว่าตรงเลทหน่อยนะ ถ้าวงลุ้งมา <laughs> เมื่อกี้รุนเลทไปแล้วนะ โอ้ย เฮ้ย CE ออกเยอะมาก อุ้ย โอ้โห CE 5ดาวไปนี้ด้วย ออกมาทำไมเนี่ย ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย โอ้ย เฮ้ย CE ออกเยอะจัด เดี๋ยวเซอร์แวนต์กูอยู่ไหนเนี่ย มาเซอร์แวนต์สีทองมา โอ้ย <laughs> เซเบอร์ เซเบอร์อีก โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ตู้นี้ ลุนเลดมาตัวหนึ่ง แล้วก็ได้ซีล้วนๆนะครับโคตรกาก โอเค ตู้นี้นี่ผมเดี๋ยว เก็บเพชรมาเปิดต่อนะครับ เพราะว่า โอเบรอนเนี่ยต้องมีนะครับ ต้องมี ไหนๆเขาก็มาแล้วนะครับ มีเวลาถึงวันที่1กันยานะครับ ยังมีเวลาอีกประมาณครึ่งเดือน เพราะงั้น ใครที่ต้องการนี่แล้วยังเกลืออยู่ครับ ไปหาเก็บเพชรเพิ่มอะไรกันได้นะครับ ส่วนตู้นี้พอดีว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งเขาอยากให้ผมเปิดกาชา ในตู้นี้นะครับ ผมก็โอเคจัดไป อันนี้เป็น ID ผมนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน ID ลูกค้ามาแป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับ โอเคครับมา อันนี้เป็น ID ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาให้อยากให้ผมเนี่ยเปิดกาชานะครับ เขาบอกว่าใส่สุดได้เลย เปิดให้หมดได้เลยก็จัดไป เขาบอกว่าอยากให้เปิดตู้นี้นะครับ โอเคไปลุยครับ นะฮะลุยเลย เราใส่สุดอยู่แล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกระตุกแบบนี้ กระตุกแบบนี้ มีอะไรหรือเปล่า กระตุกแบบนี้ น่าจะไม่มีอะไร น่าจะหลอกนะ หยอกหยอก อะไรแบบนั้นหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยโอ้เขาอุตส่าห์อุ้ยได้4-5 ดาวเขาอุตส่าห์ให้เปิดให้ อย่าทำให้ เขาเรียกว่าเสื่อมเสียเรื่องโชค ชื่อเสียงเรื่องโชคสิวะ ได้ซีอะไร5ดาวมานะฮะ อันนี้ โอเค มาต่อ 3 เมตรต่อเลย โถ่เอ้ย ฮะแน่มี loading ซะด้วย มี loading ซะด้วย โอ้โห มีแต่ CE มา มันจะเกลือไปหรือเปล่าครับพี่ มาว่ะสีทองมา โอ้ไรเดอร์ใครอะ อ๋อซูซูกะโกเซนไรเดอร์เฮ้ย ตัวนี้ art สวยนะ ผมชอบมากเลยอะ เป็น servant 4ดาวว่ายน้ำที่แบบ art แบบ สุดยอดมากนะครับ art สวยมากตัวนี้นะครับ ถึงว่าคนชอบเยอะมากเลยอะแบบว่า art คือแบบ สุดยอดมากนะ ยิ่ง art สุดท้ายนี่คือแบบ โอ้โห สวยไปไหนวะเนี่ย โอเค โอ้โห หน้าอกทำไมมันแน่นขนาดนั้นน่ะ Summer Mode ซื้อกับโกเซนจะเปิดกาชาต่อละ Let's go เหลืออีก3 ครั้ง อันนี้ครั้งหนึ่ง โอ้โห เฮ้ย 4-5 ดาวก็ของ ID ลูกค้านี่ก็ใกล้จะ ปลดเกือบหมดแล้วนี่ว่า ID 4-5 ดาวนะครับ อ่ะ ต่อ มาดูกันว่า จะเกลือไปสักแค่ไหนกัน <laughs> จะเกลือสุดเลยหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่เกลือสุดหรอก เดี๋ยวก็ได้แล้วเนี่ยเนาะ เออ <laughs> ได้สีที่มันไม่เกี่ยวกับอีเวนต์อีกแล้ว เอ้ยวงลุงเว้ย วงลุงเกิดขึ้นกับไอดีลูกค้าซะงั้น ตรงเลทด้วยนะ เบอร์เซอร์เกอร์ เอา จางวะนี้ครับ โอ้ เรียบร้อย ยินดีด้วยนะฮะ ไอดีของคุณลูกค้าได้วงรุ้งไปซะแล้วนะครับ รู้ตัวอีกทีได้วงรุ้งไปซะแล้ว นะฮะ จังหวะนี้ โอ้ ได้5 ดาวไปเรียบร้อยครับ ใช้ได้เลยนะคลิปนี้ โอ้โห เรียกได้ว่า ครบทุกรส นะครับ ยกเว้นแต่โอเบรอนผมยังไม่ได้ เดี๋ยวค่อยมาเปิดใหม่ โอเค อันนี้ ID ลูกค้านะครับผมเขาก็อย่างที่บอกครับเขา ให้ผมฟาร์มอีเวนต์แล้วก็เล่นเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ให้ผม เปิดกาชาให้ด้วยนะครับ ก็จัดไปได้เธอแวนตัวต้องการแล้ว เดี๋ยวเพชรมันเหลือเนี่ย เดี๋ยวผมถามลูกค้าอีกทีว่าเขาอยากจะให้เปิดอะไรเพิ่มหรือเปล่า แต่อาจจะเป็นเปิดนอกรอบแล้วนะครับ อันนี้คือทำคลิปแล้วนะครับ คลิปไว้ก็ยาวพอสมควรแล้วด้วยนะครับ ก็ แน่นอนครับ ใครที่เนี่ยต้องการอยากจะให้ผม ฟาร์มอีเวนต์ให้หรือฟาร์มเพชรให้มาเปิดกาชาอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็รับฟาร์มอยู่นะครับ ใครที่สนใจก็มาติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook Pierrot 23 ได้เลยนะครับผมก็เปิดรับฟาร์มตลอดเวลานะครับ เพราะงั้นก็มาทักทายกันได้นะครับ มาพูดคุยกันได้เรื่องราคานะครับการฟาร์มนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากเลยครับ ชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอทุกคนโชคดีนะครับในการเปิดกาชา ขอตัวไปก่อนละ บ๊ายบาย
懐かしの体温でありのままで by day 雨を添えて雨を添えて yeah 行き先はどうだってドキドキを引っ張いで一度きり day by day 夢を添えて夢を。